ครับวันนี้เจอเอมนะครับผมอ่ะอยากถามเอมว่ามอไซค์ที่ขี่ไปเตาะผู้ชายคันแรกในชีวิตคือรุ่นอะไรครับ
มีโอสีขาวค่ะ
โอ้โหจำได้ยันสีแอบ
เราได้สีเลยเขาเรียกกันใช้เอ็ม
แบบ
โอ
โอ้โห ที่บอกว่าขี่ไปอะไรนะเพชรบุรีอะไรป่ะ
ที่ขี่ม้าสุขี่จากราชบุรีไปนราธิวาสค่ะ
โอ้โห ของแท้อยากถามน้องมอสว่ามอไซค์คันแรกที่มอสขี่เนี่ยรุ่นอะไร
โอ้อุ้ยนานมากอะพี่ เว็บร้อยเว็บร้อย
สีอะไร
สีแดงค่ะ
โอ้โห
ของแม่ของแม่
สาวเวฟร้อยนะครับทรงเชงนะ
ใช่ ใช่จงเชงค่ะ
อยากถามน้องมุกว่ารถมอไซค์คันแรกที่ขี่รุ่นอะไรครับ
คันเดียวกับมันตะกี้อะค่ะ
อะไรอ๋อลืมไปไม่พี่น้องกันวะเออเวฟสีแดง
เว็บสีแดงค่ะเว็บสีแดง เว็บสีแดงยังขับอยู่
ไอ ทุกวันนี้ยังใช้อยู่
ยังใช้อยู่ยังใช้อยู่
เออ
แต่ว่าคันอื่นที่เพิ่งซื้ออะ
เออ อ๋อคันอื่นพังหมดแล้วเหลือคันนี้คันเดียว
พังหมดแล้วพังหมดแล้วแต่คันนี้ยังอยู่ยังอยู่ อันนี้ยังอันนี้เรื่องจริงยังอยู่
โอ้ โคตรอึดสวัสดีครับวันนี้เรานะครับอยู่ที่งานปลวกแดงเฟสติวัลนะครับวันนี้เจอวงฟุกไอ้น้ำนักร้องยุค เก้าสิบ เราอยากถามคุณฟุกว่า รถมอไซค์คันแรกที่ขี่รุ่นอะไรครับ โอ้โห ซูซูกิสปรินเตอร์ครับ โอ้ ตรงรุ่นเลยครับ
ตรงรุ่นตรงรุ่น
พี่อยากถามว่ามอไซค์ที่ขี่คันแรกในชีวิตเลยรุ่นอะไรจ๊ะ
เวฟร้อยยี่ห้าค่ะ
สีอะไรลูก
น้ำเงิน
โอ้โหคันนี้นะที่ขี่ไปหาผัว หยอกหยอกน้องโสดน้องโสดอยากถามน้องเอิญว่า รถมอไซค์คันแรกที่ขี่เลยน้องเอิญขย่มรุ่นอะไรมาครับ
โอ้หนูขย่มเวฟร้อยสิบค่ะ
เวฟร้อยสิบ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ต้องจับยกล้อไหม
ยกค่ะ แล้วก็เข้าป่าด้วย อันนี้เข้าป่าจริงค่ะ
หมุนอุยปุย